ฮัมหมัดฮาริส เด็กหญิงมานวินี เด็กหญิงโนระ โนนายีฮะ เด็กชายอัธพลอ๋อหกทับสามนะคะ เด็กชายอัธพล เด็กชายสรุต เด็กหญิงบุญเรือน เด็กหญิงสุวนันท์ หกทับสี่นะคะ เด็กชายธนรัตน์ เด็กชายปณทัศน์ เด็กชายสุทธิโชค เด็กชายธนาธร เด็กชายฮาริส เด็กชายนุระอัศวรรณ หกทับห้านะคะ เด็กชายภัทรพล เด็กชายจิตตพล เด็กชายกฤตนู เด็กชายวรายุทธ เด็กชายสหรัฐ เด็กชายณัฐวุฒิ เด็กหญิงลพัฒน์ลลิตพัฒน์นะคะ เด็กหญิงคู่ฟ้า เด็กหญิงสุภาพร หกทับหกค่ะ เด็กชายศักดินนท์ เด็กชายนพนรินทร์ เด็กชายภูมิพัฒน์ เด็กชายอับนุลฮานิฟ เด็กหญิงนันทิตา เด็กหญิงธนัญชนก หกทับหกอีกนะคะ เด็กหญิงโนตัสนีม เด็กหญิงโซเฟีย หกทับเจ็ด เด็กชายธงชัย เด็กชายธนพล เด็กชายศิวกร เด็กชายอามีน เด็กชายมุคลิต เด็กหญิงละลนาลีลา เด็กหญิงพัฒ พัทยาพรนะคะ และคนสุดท้ายนะคะ เด็กหญิงนริศลาค่ะ ค่ะ นักเรียนที่มีภาวะโภชนาการเกินนะคะ ตามที่คุณครูได้อ่านรายชื่อไปดังกล่าวนะคะ ก็ขอให้ประประชุมพร้อมกันนะคะ นักเรียนที่โรงอาหารเวลาเท่าไหร่คะ อ่า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ค่ะ และเมื่อ อ่า เวลา เก้านาฬิกานะคะ เวลา เก้านาฬิกาเรียนฟังให้ดีนะคะ ก็ขอเชิญคุณครูและนักเรียนที่เป็นตัวแทนเข้าแข่งขันงานมหกรรมวิชาการชายแดนใต้นะคะ ที่จังหวัดสตูลนะคะ ให้มาพร้อมกันที่โรงอาหารนะคะ เวลา เก้านาฬิกานะคะ อ่า เก้านาฬิกาก็ ประชุม วิชาการชายแดนใต้นะคะ และ เวลา เก้านาฬิกา สามสิบนาทีนะคะ ก็ขอเชิญ คณะกรรมการบริหารโรงเรียนค่ะ คุณครู ห้องศูนย์เรียนรวม ก็จะมีประกอบด้วยหัวหน้ากลุ่มงานนะคะ หัวหน้าสาย นักการพานโรงนะคะ คุณครูปริญญา คุณครูสมพร คุณครูยงยศนะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ขอให้ไปประชุมพร้อมกันนะคะ ณ ห้องศูนย์เรียนรวมนะคะ ค่ะก็วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะคะนักเรียนเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีก็ขอให้นักเรียนเปิดเคเบิลทีวีเพื่อพบปะกับท่านผู้อำนวยการนะคะ และในวันนี้อาหารกลางวันที่นักเรียนจะได้รับประทานนะคะก็คือแกงเขียวหวานไก่กับข้าวสวยค่ะก็เป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะนักเรียนควรจะรับประทานให้หมดนะคะข้าวทุกเม็ดมีประโยชน์กว่าจะหามานะคะลำบากนะคะนักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนทานให้หมดอย่าทิ้งเศษอาหารลงใต้โต๊ะนะคะรับประทานเสร็จแล้วแล้วก็เก็บภาชนะให้เรียบร้อยนะคะคุณครูเห็น หลังจากที่นักเรียนรับประทานเสร็จเนี่ยยังมีอาหาร แล้วก็พวก ถุงพลาสติกนะคะยังมีอยู่เต็มเลยใต้โต๊ะนะคะนักเรียนก็ควรที่จะเอาเก็บไปทิ้งที่ถังขยะนะคะแล้วก็เก็บที่ภาชนะที่วางไว้ให้เรียบร้อยนะคะและเมื่อรับประทานเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันนะคะแปรงฟันให้สะอาดถ้าเกิดนักเรียนฟันผุเนี่ยก็ต้องไปหาหมอฟันนะคะแล้วก็ ทำให้ อาจจะเจ็บปวดได้นะคะนักเรียน อ่าแล้วก็ ขอให้นักเรียนเตรียมความพร้อมนะคะในการสอบอ่านเขียนไทยนะคะทุกชั้นเรียนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบเก้ากันยายนนะคะนักเรียนก็ขอให้เตรียมความพร้อมให้ดีนะคะทุกชั้นเรียน แล้วก็ขอ ขอบคุณขอขอบใจนักเรียนทุกคนนักเรียนชั้นป สี่นะคะ ที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม ของสอบต.นะคะเมื่อวานนี้นะคะที่ได้กล้าแสดงออกนะคะแล้วก็ทำคะแนนข้อสอบก็ได้มากนะคะหลายคนก็ได้รับรางวัลไปแล้วนะคะพร้อมเกียรติบัตรนะคะ อ่าแล้วก็ช่วงนี้ใกล้สอบนะคะ นักเรียนที่ยังไม่ส่งชิ้นงานคุณครูท่านใดนะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนส่งชิ้นงานให้เรียบร้อยด้วยนะคะ อีกทั้งถ้านักเรียนยังไม่ทำบัตร ประชาชนนะคะของนักเรียนคนใดที่ยังไม่ทำบัตรประชาชนนะคะก็ขอให้ไปทำได้นะคะวันเสาร์ที่เทศบาลก็เปิดทำการนะคะนักเรียนก็ให้นักเรียนไปทำได้นะคะ แล้วก็ถึงคุณครูทุกท่านเออถึงคุณครูทุกท่านนะคะวันที่หนึ่งกันยายนนะคะเรามีนัดที่จะส่งบันทึกความดีนะคะโดยส่งได้ที่ฝ่ายบุคลากรโรงเรียนค่ะ แล้วก็ประกาศจากคุณครูยงยศนะคะ มีการประกวดวาดภาพนะคะที่โรงอาหารนะคะโดยนักเรียนชั้นป สี่ ห้า หก ที่คุณครูยงยศได้ให้ลงชื่อไว้แล้วนะคะในการประกวดวาดภาพนะคะเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะก็ขอให้นักเรียนที่ลงชื่อไว้แล้วนะคะเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะดินสอสียางลบนะคะเตรียมมาด้วยนะคะโดย ถ้าประกวดวาดภาพชนะเลิศนะคะ แล้วก็ที่หนึ่งที่สองที่สามนะคะ ชนะเลิศรองชนะเลิศนะคะ ที่หนึ่ง สอง สามนะคะ ก็จะมีรางวัลให้นะคะ แล้วรวมถึงรางวัลชมเชยนะคะ ก็จะมีรางวัลให้เช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับคุณครูนะคะ อ่ามีอีกหนึ่ง ข่าวประชาสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้กลุ่มสาระนะคะ คุณครูในกลุ่มสาระที่หัวหน้า หัวหน้ากลุ่มสาระทุกกลุ่มนะคะ ประชุมพร้อมกันนะคะ หลังสถานีกระจายเสียงม่วงขาวนะคะ หัวหน้ากลุ่มสาระทุกกลุ่มนะคะ ประชุมพร้อมกันหลัง สถานีกระจายเสียงม่วงขาวเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ หลังจบจากรายการเคเบิลทีวีก็เชิญคุณครูหัวหน้ากลุ่มสาระมาประชุมนะคะ และก็ ให้กลุ่มสาระที่ยังไม่ส่งต้นฉบับข้อสอบนะคะ ให้กับคุณครูปริชยาฝ่ายวิชาการนะคะ ก็ขอก็ขอให้ กลุ่มสาระที่ยังไม่ส่งข้อสอบนะคะ มาส่งภายในเวลา เก้านาฬิกานี้นะคะ ที่คุณครูปริชยาค่ะ ค่ะสำหรับคุณครูนะคะ กับรายการพบกันยามเช้าประจำวันศุกร์นะคะ ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียนการสอนค่ะ สวัสดีค่ะ